ปกติทั้งคู่เป็นคนโรแมนติกไหมมีมีเคยมีเรื่องราวแบบโรแมนติกโรแมนติกที่ทำให้อีกคนหนึ่งไหมอะไรเงี้ยมีปะ
ทำให้กันเหรอ
ผมผมไม่ใช่คนโรแมนติกเท่าไหร่
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบ ซื่อๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
อืม
อย่างนี้มากกว่า
เรื่องโรแมนติกเหรอครับ ผมอาจจะชอบทำเซอร์ไพรส์เวลาวันเกิดหรือว่าวันพิเศษอะไรพวกนี้ครับก็จะมีจะชอบหาไอเดียใหม่ๆมาเรื่อยๆต้องต้องเล่าไหมเนี่ยเคยแต่งเพลงด้วยนะ
อ๋อ
เคยแต่งเพลงแล้วเล่นกีตาร์ให้อะไรอย่างเงี้ยเคย
อื ม โอเค
สุดยอด
โอเค มุมมองความรักของทั้งคู่ครับเริ่มจากอ่ะกลัฟก่อนกันนะฮะ
มองความรักเหรอครับ ความรักมันก็เป็นเหมือนเรื่องของคนสองคนแหละ แบบว่าถ้าเกิด
รักก็คือรัก
นั่นแหละ หลงก็คือหลง ก็ส่วนใหญ่มันก็เกิดจากความเข้าใจนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าสมมุติคนหนึ่งเข้าใจแต่อีกคนไม่เข้าใจยังไงมันก็ใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้ถ้าเกิดเรามีปัญหาหรืออะไรกันเนี้ยเราก็ควรแบบมานั่งคุยเพื่อปรับหาจุดตรงกลาง
ครับ
ให้มันเกิดความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
แล้วถ้าสมมติหาไม่ได้
ไม่ได้ก็คงไม่ได้แหละ
เอ้า
ก็จริงอะมันก็ต้องถ้ารักกันมันก็ต้องเข้าใจกันไหม
เข้าใจกันก็ก็อาจจะเข้าใจกันได้นึกออกป่ะ
อ่า
แต่แบบเราเราไม่จำเป็นต้องมีตรงกลางหรอก
คือยังไง
หมายถึงเราแบบเรามีเรามีเส้นของตัวเองให้มันชัดเจนไง
อ่าแล้ว
ที่อย่างเวลาเราทะเลาะกันไม่เห็น บางทีเราไม่เข้าใจกันหรอกแต่เราแค่ยอมรับว่าอีกคนคิดยังไง
อืมแต่ก็เข้าใจไง
คือไม่
ก็ยอมรับเข้าเข้าใจยอมรับไงเข้าใจยอมรับ
แต่เข้าใจถูกเข้าใจถูกแต่ว่ามัน บางทีมันแบบอาจจะไม่ต้องต้องตรงกลางขนาดนั้น
อ่าแบบนั้นก็ได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็นี้ของผมก็คล้ายๆของกลัฟผมรู้สึกว่าเหมือนคนเราต้องมีความเข้าใจกันเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกเวลาเหมือนเราคบกันอะไรใช่ไหมเวลาคบกันเราเราต้องแบบ
<laughs>
สิ่งที่อยากเสริมคือเรื่องการเรียนรู้เพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงทุกวันครับผมการที่แบบเราได้ มีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปกับเราแล้วก็พร้อมที่จะทำความเข้าใจอ่ะผมว่าอันนี้มันคือความความรักจริงๆ
ครับ